สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สอง มกราคม หกเก้า นะครับ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆเหมือนเดิมนะครับมาดูวิธีการทำไปด้วยกันนะครับจากงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปด นะครับวิธีการนะครับนำรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ออกมาก็คือเลข สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด มาคูณกับเลข สามร้อยหกสิบห้า คูณด้วยสอง คำตอบที่ได้นะครับก็คือเลข สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เลขสองหลักล้านนะครับที่อยู่ด้านหน้าตำแหน่งแรกนะครับนับลงมาหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เลขห้านะครับเป็นหลักล้านตำแหน่งที่สอง จากด้านหน้านับลงสองตำแหน่ง หลักหน่วยหลักล้านเลขสองที่อยู่ตำแหน่งที่สามนับลงมาหนึ่งตำแหน่งแล้วก็หลักแสนเลขห้านับขึ้นสองตำแหน่ง สำหรับในสูตรนี้นะครับจะเป็นการหาตัวเลขสามตัวสองตัวของรางวัลที่หนึ่งครับแล้วก็ตัวเลขสองตัวล่างเราจะมาหาตัวเลขสองตัวล่างกันก่อนครับแล้วก็เปรียบเทียบให้เสร็จไปเลยในครั้งเดียวนะครับมาดูกันหาเลขสองตัวล่างกันก่อนนะครับ ในกรอบสีเขียวนะครับตำแหน่งของเลขเด่นในเลขสองตัวล่างก็คือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับต่อมามาดูการจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวนะครับจะใช้เลขเด่นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมาจับคู่ในกรอบสีเขียวนะครับจะมีเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งตัวเลขสองตัวจะมีอยู่หกชุดก็คือเลขหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง มาดูการเปรียบเทียบนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขสองตัวในงวดนี้คือเลขสามเจ็ดเราก็จะได้ตัวเลขมาตรงกันนะครับเลขเด่นก็คือเลขเจ็ดตัวเลขสองตัวคือเลขเจ็ด สามอันดับต่อมานะครับมาหาตัวเลขสามตัวแล้วก็สองตัวของรางวัลที่หนึ่งครับมาดูตามเส้นสีเขียวที่โยงนะครับตัวเลขจะมีเลขเจ็ดเลขหกเลขห้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขหนึ่งครับ ตัวเลขจะมีอยู่หกตัวนะครับนำมาเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากครับจะได้เลขหนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดมาดูตำแหน่งเลขเด่นของเลขสองตัวรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งกับเลขสี่ตามกรอบสีเขียวการจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวจะใช้เลขเด่นนะครับเลขหนึ่งกับเลขสี่มาจับคู่ในกรอบสีเขียวนะครับตัวเลขจะมีสามตัวก็คือเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ตัวเลขสองตัวจะมีหกชุดก็คือเลขหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดต่อมานะครับมาจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวนะครับจะใช้เลขเด่นก็คือเลขสี่กับเลขหนึ่งมาจับคู่ในกรอบสีเขียวนะครับจะมีตัวเลขอยู่สองตัวก็คือเลขห้ากับเลขหก จะจับชุดเป็นตัวเลขสองตัวก่อนนะครับมีสี่ชุดก็คือเลขสี่ ห้า สี่ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกจากนั้นนะครับนำตัวเลขสองตัวสี่ชุดที่เราสร้างขึ้นนะครับนำไปจับคู่กับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดโยงตามเส้นสีเขียวเลยนะครับตัวเลขสามตัวจะมีแปดชุดนะครับก็คือเลข สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด แล้วก็มาดูการเปรียบเทียบนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดตัวเลขสามตัวของรางวัลที่หนึ่งวันนี้นะครับก็คือเลขหนึ่ง สี่ ห้ามาดูตัวเลขที่ตรงกันนะครับเลขเด่นก็คือเลขสี่ตัวเลขสองตัวสี่ ห้าตัวเลขสามตัวสี่ ห้า หนึ่ง มาดูการเปรียบเทียบถัดมานะครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับก็จะใช้ตัวเลขของรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับก็จะได้เลขสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้าคูณกับเลขสามร้อยหกสิบห้าคูณด้วยสอง คำตอบที่ได้นะครับก็คือเลขสาม สาม สี่ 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 ห้า แปด ห้า ศูนย์ แล้วก็ทำตามเหมือนเดิมนะครับหลักล้านที่อยู่หน้าสุดนะครับเลขสามนับลงมาหนึ่งตำแหน่งแล้วก็หลักล้านหลักสิบนะครับนับลงมาสองตำแหน่งหลักล้านหลักหน่วยเลขสี่นับลงมาหนึ่งตำแหน่งหลักแสนเลขสี่นับขึ้นไปสองตำแหน่งมาหาตัวเลขสองตัวกันก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบเลขเด่นในตำแหน่งของตัวเลขสองตัวก็คือเลขสองกับเลขหกตัวเลขสองตัวนะครับก็จะใช้เลขเด่นสองตัวก็คือเลขสองกับเลขหกมาจับคู่ในกรอบสีเขียวก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็จะได้ตัวเลขสองตัวคือเลขสอง หนึ่ง สอง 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 สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สามแล้วก็มาทำการเปรียบเทียบนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดตัวเลขสองตัวในงวดนี้ก็คือเลขสอง สองนะครับเลขที่ตรงกันเลขเด่นก็คือเลขสองตัวเลขสองตัวสอง สอง อันดับต่อมานะครับมาดูตัวเลขสามตัวสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ตามเส้นสีเขียวที่โยงไปนะครับจะมีเลขหกเลขห้าเลขสี่เลขสามเลขสองเลขสองนะครับนำมาจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะครับจะได้เลขสอง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นนะครับมาดูตัวเลขเด่นของตัวเลขสองตัวรางวัลที่หนึ่งครับก็คือเลขสองกับเลขสามนะครับตามกรอบสีเขียวแล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวนะครับจะใช้เลขเด่นสองตัวก็คือเลขสองกับเลขสามมาจับคู่กับเลขสี่เลขห้าเลขหกตัวเลขสองตัวจะมีหกชุดนะครับก็คือเลขสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หกต่อมานะครับมาหาตัวเลขสามตัวนะครับจะสร้างตัวเลขสองตัวขึ้นมาก่อนนะครับสี่ชุดก็จะใช้ตัวเลขเด่นนะครับเลขสองกับเลขสามมาจับคู่ในกรอบสีเขียวก็คือเลขสี่กับเลขห้าจะได้เลขสองตัวคือเลขสอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้าจากนั้นนะครับนำตัวเลขสองตัวที่เราสร้างขึ้นสี่ชุดนำมาจับคู่กับเลขสองกับเลขหกตามเส้นสีเขียวที่โยงเลยนะครับ ตัวเลขสามตัวจะได้เลขสอง สี่ สอง สอง สี่ หก สอง ห้า สอง สอง ห้า หก สาม สี่ สอง สาม สี่ หก สาม ห้า สอง สาม ห้า หก มาดูการเปรียบเทียบในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับตัวเลขสามตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็คือเลขสอง ห้า สองมาดูตัวเลขที่ตรงกันนะครับเลขเด่นก็คือเลขสองตัวเลขสองตัวสอง ห้าตัวเลขสามตัวสอง ห้า สองงวดต่อมานะครับวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะครับก็จะใช้ตัวเลขหกตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดก็คือเลขสี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สองคูณกับเลขสามร้อยหกสิบห้าคูณที่สองคำตอบที่ได้นะครับก็คือเลขสาม สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หก ศูนย์ หลักล้านตำแหน่งแรกเลขสามนับลงมาหนึ่งตำแหน่งแล้วก็หลักล้านหลักสิบเลขสามนับลงมาสองตำแหน่ง หลักล้านหลักหน่วยเลขหกนับลงมาหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เลขเจ็ดหลักแสนนับขึ้นไปสองตำแหน่ง มาหาตัวเลขสองตัวกันก่อนนะครับเลขเด่นในตำแหน่งของตัวเลขสองตัวก็คือเลขสองกับเลขเก้าแล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวนะครับจะใช้เลขสองกับเลขเก้าเลขเด่นนำมาจับคู่ตามกรอบสีเขียวเลยนะครับก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าก็จะได้เลขสองตัวคือเลขสอง หนึ่ง สอง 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 ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้ามาดูการเปรียบเทียบนะครับวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดตัวเลขสองตัวในงวดนี้ก็คือเลขห้าสองตัวเลขที่ตรงกันนะครับเลขเด่นคือเลขสองตัวเลขสองตัวสอง ห้าต่อมานะครับมาหาตัวเลขในฝั่งของเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดนี้กันบ้างนะครับ ตามเส้นสีเขียวที่โยงนะครับจะมีเลขเก้าเลขแปดเลขเจ็ดเลขห้าเลขสองเลขสอง นำมาจัดเรียงนะครับจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากจะได้เลขสอง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าตำแหน่งเลขเด่นของตัวเลขสองตัวในงวดนี้ก็คือเลขสองกับเลขห้าตามกรอบสีเขียวเลยนะครับแล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวนะครับจะนำตัวเลขเด่นเลขสองกับเลขห้านำมาจับคู่ตามกรอบสีเขียวนะครับก็คือเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าตัวเลขสองตัวจะมีหกชุดก็คือเลขสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าอันดับต่อมานะครับมาทำการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวนะครับจะสร้างตัวเลขสองตัวขึ้นก่อนครับจากการนำเลขเด่นนำมาจับคู่กับเลขเจ็ดเลขแปดตามกรอบสีเขียวเลยนะครับเลขสองตัวจะมีสี่ชุดก็คือเลขสอง เจ็ด สอง แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด จากนั้นนะครับนำตัวเลขสองตัวที่เราสร้างขึ้นนะครับนำไปจับคู่กับเลขสองกับเลขเก้าให้เป็นตัวเลขสามตัวนะครับก็จะได้เลขสอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สอง แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า ห้า แปด สอง ห้า แปด เก้า มาทำการเปรียบเทียบนะครับของงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดตัวเลขสามตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็คือเลขแปดเก้าห้ามาดูตัวเลขที่ตรงกันนะครับเลขเด่นก็คือเลขห้าตัวเลขสองตัวห้าเก้าตัวเลขสามตัวห้าแปดเก้าเอาละครับมาหาตัวเลขในงวดวันที่สองมกราคมหกเก้ากันนะครับก็จะใช้ตัวเลขของรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะครับก็คือเลขเจ็ดหกสามแปดเก้าห้าคูณกับเลขสามร้อยหกสิบห้าคูณได้สองคำตอบที่ได้ก็คือเลขห้าห้าเจ็ดหกสี่สามสามห้าศูนย์หลักล้านนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเลขห้านับลงมาหนึ่งตำแหน่งและก็หลักล้านหลักสิบนะครับตำแหน่งที่สองนับลงมาสองตำแหน่งและก็หลักล้านหลักหน่วยเลขเจ็ดนับลงมาหนึ่งตำแหน่ง เลขหกหลักแสนนับขึ้นไปสองตำแหน่งนะครับมาหาตัวเลขสองตัวกันก่อนนะครับ ตำแหน่งเลขเด่นของตัวเลขสองตัวนะครับก็คือเลขสี่กับเลขหกแล้วก็ตัวเลขสองตัวนะครับก็จะได้เลขสี่ สาม สี่ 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 หก หก สาม หก สี่ หก หกแล้วก็มาหาตัวเลขสามตัวกับเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งกันนะครับตำแหน่งเลขเด่นของเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่กับเลขหกตัวเลขสองตัวคือเลขสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด หก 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 เจ็ด หก แปดแล้วก็มาหาตัวเลขสามตัวกันนะครับ ตามเส้นสีเขียวที่โยงนะครับจะมีเลขแปดเลขเจ็ดเลขหก เลขหกเลขสี่เลขสี่นะครับนำมาจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากจะได้เลขสี่ สี่ หก หก เจ็ด แปดแล้วก็มาสร้างตัวเลขสองตัวกันก่อนนะครับโดยใช้เลขเด่นเลขสี่กับเลขหกนำมาจับคู่กับเลขหกกับเลขเจ็ดนะครับตามกรอบสีเขียวตัวเลขสองตัวจะมีสี่ชุดก็คือเลขสี่ หก สี่ เจ็ด หก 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 เจ็ดนะครับจากนั้นนะครับนำมาจับคู่กับเลขสี่กับเลขแปดให้เป็นตัวเลขสามตัวนะครับก็จะได้เลขสามตัวดังนี้ก็คือเลขสี่ หก สี่ สี่ หก แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด หก หก สี่ หก หก แปด หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด แปดเราได้ตัวเลขครบทุกตัวแล้วนะครับจากนั้นนะครับจะมาทำการคัดตัวเลขนะครับมาดูตัวเลขสองตัวล่างกันก่อนนะครับใช้วิธีการเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งที่ออกแล้วจะไม่ออกนะครับจากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขเจ็ดสามนะครับไปที่เลขสองสอง แล้วจากงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขสองสองไปที่เลขสองห้า ห้า ตัวเลขที่ออกนะครับก็จะไม่ออกตำแหน่งเดิมเราจะมาคาดเดาในงวดนี้นะครับจากตำแหน่งแถวด้านล่างก็คือเลขหกสามกับเลขหกสี่ต่อมามาหาเลขเน้นนะครับในตัวเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับจากการเปรียบเทียบเหมือนเดิมจากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับไปถึงวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดก็จะคาดเดานะครับเป็นตัวเลขสี่หกกับเลขสี่เจ็ดเป็นตัวเลขสองตัวในกลุ่มเน้นของตัวเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมามาคัดตัวเลขสามตัวกันนะครับจากการเปรียบเทียบเหมือนเดิมจากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับเลขสี่ห้าหนึ่งไปเลขสองห้าสองแล้วก็ตัวเลขสองห้าสองไปเลขห้าแปดเก้านะครับก็จะมาคาดเดาในงวดนี้นะครับในตำแหน่งที่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็แถวที่ไม่เหมือนเดิมนะครับจะคาดเดาเป็นแถวที่สองกับแถวที่หนึ่งที่อยู่ด้านบนตัวเลขสามตัวสองชุดนะครับที่คาดเดาก็คือเลขสี่หกแปดกับเลขสี่เจ็ดแปดสรุปตัวเลขของรัฐบาลไทยในวันที่สองมกราคมหกเก้านะครับในสูตรนี้มาดูตัวเลขสองตัวกันก่อนในกลุ่มเน้นหกสาม หกสี่ในกลุ่มกันสี่สาม สี่สี่ สี่หก แล้วก็มาดูตัวเลขในฝั่งสามตัวสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับในกลุ่มเน้นเลขเด่นก็คือเลขสี่กับเลขหกเลขสองตัวสี่หก สี่เจ็ดเลขสามตัวสี่หกแปด สี่เจ็ดแปดในกลุ่มกันตัวเลขสองตัวสี่แปด หกหก หกเจ็ด หกแปดตัวเลขสามตัวสี่หกสี่ สี่เจ็ดสี่ หกหกสี่ หกหกแปด หกสี่เจ็ด หกเจ็ดแปด ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับสูตรและตัวเลขที่สร้างขึ้นนั้นเป็นเพียงการคาดเดา และเป็นทางเลือกของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ดูและก็พิจารณากันก่อนเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์เนื้อหาที่สร้างขึ้นนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขสวัสดีครับ